สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับคลิปวิดีโอที่สองใช่ไหมคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูชะเช่นเคยนะคะ ค่ะ ณ ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันอยู่ใช่ไหมคะ ด้วยความรักและห่วงใยนะคะ นักเรียนอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ เพื่อให้เราห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ครูจะพานักเรียนมา ทำความรู้จักกับระบบสุริยะจักรวาลกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนชื่นชอบมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าค้นหาและมีรูปสวยๆมากมายให้เราได้ดูกันใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับระบบสุริยะจักรวาลนั้น ครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้ามาให้นักเรียนดูเพื่อความเพลิดเพลินกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ ภาพเหล่านี้ก็คือเป็น ดวงดาวในจักรวาลนะคะ ซึ่งถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลค่ะ ซึ่งถูกส่งขึ้นไปโคจรเป็นวงโคจรค้างฟ้าอยู่นะคะ แล้วก็ถ่าย ภาพดวงดาวต่างๆเนี่ย ลงมา ให้กับสถานีอวกาศค่ะ สวยใช่ไหมคะ ภาพตรงนี้ก็คือเป็นดาราจักรหรือว่ากาแล็กซี่นั่นเองค่ะ ตรงที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นกลุ่ม แก๊สนะคะ กลุ่มแก๊สจะอาจจะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน แก๊สฮีเลียม แก๊สคาร์บอนต่างๆนะคะ แล้วก็ในกลุ่มแก๊สก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆด้วยค่ะอ่ะ ครูขออนุญาตหยุดตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงภาพที่เราเห็นตรงนี้เราเรียกว่าดาราจักรหรือกาแล็กซี่ที่มีชื่อว่า ทางช้างเผือกนะคะ ซึ่งมีความสำคัญกับเราอย่างไร ก็คือเป็นที่ที่ ระบบสุริยะจักรวาล เป็นตำแหน่งที่ระบบสุริยะจักรวาลอยู่นั่นเอง และในระบบสุริยะจักรวาลก็มีโลกของเราที่เราอาศัยอยู่ อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับก้นหอยค่ะ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวรอให้สถานการณ์ปกติก่อน แล้วก็เปิดเทอมเมื่อไหร่ เราค่อยกลับมาเรียนกันในห้องเกี่ยวกับดาราจักรทางช้างเผือกหรือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับดวงดาวสวยๆบนท้องฟ้านะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับระบบสุริยะจักรวาลกันสักทีค่ะ ระบบสุริยะจักรวาลคืออะไร รู้ไหมคะนักเรียน ระบบสุริยะจักรวาลในที่ก็คือเป็นระบบดวงดาวที่อยู่ในดาราจักรทางช้างเผือกหรือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่ครู เอ่ยถึงไปก่อนหน้านี้ในคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นดาราจักรหนึ่งอยู่ในเอกภพหรือว่าจักรวาลนั่นเอง ซึ่งระบบสุริยะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ สีส้มๆตรงนี้ก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ซึ่งดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล และมีบริวารโดยรอบก็คือดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง รวมไปถึงบริวารของดาวเคราะห์ทั้งแปด นอกจากนั้นก็ยังมีดาวหาง ดาวเคราะห์น้อย แล้วก็ดาวเคราะห์แคระด้วยค่ะ ซึ่งดาวเคราะห์ทั้งแปดเนี่ยก็จะมีตำแหน่งเรียงลำดับ จากดวงอาทิตย์นะคะ โดย เรามาทำความรู้จักกันแต่ละลักษณะของดาวกัน เลยดีกว่านะคะ ในระบบสุริยะก็จะประกอบไปด้วยพระเอกสำคัญสำคัญก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ซึ่งดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ คำว่าดาวฤกษ์ในที่นี้ก็คือเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ โดย ดวงอาทิตย์เป็นดาวดวงเดียวในระบบ ขออภัยค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวในระบบสุริยะนะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กนะคะ เมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ แต่ ด้วยความที่ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ใกล้โลกมาก จึงปรากฏให้เห็นเป็นวงกลมโตบนท้องฟ้าของโลก ทำให้เราบอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมีขนาดใหญ่มาก แต่ที่จริงแล้วถ้าเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆบนท้องฟ้าก็คือมีแค่ขนาดเล็กเท่านั้นนะคะ ทำไมเราจึงมองเห็นดาวดวงดาวฤกษ์ดวงอื่นๆมีขนาดเล็ก ก็เพราะว่าอยู่ห่างไกลจากโลกของเรานะคะ จึงทำให้เรามองเห็นแค่เป็นจุดสว่างสว่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และจะมองเห็นตอนไหนก็คือในเวลาท้องฟ้ามืดหรือในเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์ในที่นี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ถึง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร โอ้โห ใหญ่ใช่ไหมคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง หนึ่งร้อยเก้า เท่า ดวงอาทิตย์จะหมุนรอบตัวเองโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วัน และที่ผิวของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ดวงอาทิตย์ถูกจัดว่าเป็นดาวฤกษ์สีเหลือง ออกไปทางเหลืองส้มใช่ไหมคะ และดวงอาทิตย์เนี่ยมีอายุมาแล้วประมาณ ห้า ล้านปีค่ะ บริวารของดวงอาทิตย์ก็จะโคจรอยู่รอบรอบดวงอาทิตย์ซึ่งจะประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ทั้งแปดที่ครูให้ดูไปเมื่อกี้ นอกจากนั้นก็ยังมีบริวารของดาวเคราะห์ทั้งแปดและ ดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อย ดาวหางนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีวัตถุขนาดเล็กอย่างพวกอุกกาบาตพวกก้อนหินต่างๆมากมายอีกด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูครูจะขอลงรายละเอียดไปถึง ในคาบในในคลิปเนี้ยครูจะขอลงรายละเอียดไปถึง ดาวเคราะห์ทั้งแปดเพียงอย่างเดียวก่อนนะคะ ซึ่ง จะมีอยู่ด้วยกันก็คือมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวโลกดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและก็ดาวเนปจูนค่ะ ดาวดวงแรกเลยนะคะ ดาวดวงแรกก็คือมีชื่อว่าดาวพุธหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Mercury ค่ะ ดาวพุธอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้เลย ดาวพุธ จะ เป็น ดาวที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งแปดค่ะ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด ด้วยความที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดเนี่ยทำให้ดาวพุธมีอุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียสนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งจะมีอุณหภูมิต่ำมากนะคะ ดาวพุธจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ แปดสิบแปด วัน และหมุนรอบตัวเองใช้เวลา ห้าสิบเก้า วัน ซึ่งใช้เวลาเกือบเท่ากันเลย จึงทำให้ด้านที่หันเข้าหา ดวงอาทิตย์เนี่ยร้อนมาก และอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้หันเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะเย็นจัดมาก นะคะ จากการที่ดาวพุธมีอุณหภูมิทั้งสองด้านที่แตกต่างกันมาก จึงทำให้ดาวพุธ ได้รับฉายาว่าเป็น เตาไฟแช่แข็งนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมา ลำดับต่อมาก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ภาษาอังกฤษใช้คำว่าวีนัสนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่มีขนาดใกล้เคียงกับ โลกนะคะ ดาวศุกร์อยู่ไหนก็คือตรงตำแหน่งที่ครูชี้อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่ามีขนาดใกล้เคียงกับโลก และดาวศุกร์ก็คือได้ฉายาว่าเป็น ฝาแฝดของโลกนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เท่าไหร่คะนักเรียน ลำดับที่สองใช่ไหมคะ จากการสำรวจของ ยานอวกาศพบว่าที่ผิวของดาวศุกร์เนี่ยจะมีสภาพแห้งแล้งมาก แล้วก็มีบรรยากาศหนาแน่น เป็นร้อยเท่าของโลกเลยทีเดียว ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไอของกรดกำมะถัน นอกจากนั้นก็คือไม่มีแก๊สออกซิเจนแล้วก็ไอน้ำอยู่เลย เราไปอยู่ได้ไหมคะ ดาวศุกร์ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีออกซิเจนที่ใช้ในการหายใจนั่นเอง และก็ดาวพุธขออภัยค่ะ ดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงเกือบห้าร้อยองศาเซลเซียสนะคะ ดาว ลักษณะสำคัญสำคัญของดาวศุกร์ก็คือเป็นดาวที่สว่างที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงนะคะ ซึ่งเราจะเห็นดาวศุกร์ขึ้นทางทิศตะวันตกในเวลาใกล้รุ่ง ของทุกๆวัน และก็มีชื่อเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์หรือว่าดาวรุ่ง และจะมองเห็น เมื่อ ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าไปนะคะ ก็คือจะมองเห็นด้านทิศตะวันตกในเวลากลางคืน จะเรียกว่าดาวประจำเมืองนะคะ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยจะมองเห็นในทุกๆคืนนะคะ ลำดับต่อมา ดาวดวงนี้เป็นดาวที่เรียนรู้จักกันดีและมีบทบาทสำคัญมากกับเรา ก็คือดาวอะไรคะ ดาวโลกใช่ไหมคะ ดาวโลกภาษาอังกฤษใช้คำว่า the อะไรคะ The Earth ใช่ไหมอ่า The Earth หรือว่าโลกนั่นเอง โลกเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง อ่า สาม ใช่ไหมคะ โลกมีดวงจันทร์เป็นบริวารเพียงแค่หนึ่งดวงเท่านั้น และโลกมีลักษณะที่แตกต่างจากดาวดวงอื่นๆก็คือ โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวปกคลุมไปด้วยน้ำ กล่าวก็คือมีน้ำสามในสี่ส่วน นั่นก็คือมีน้ำสามส่วนแล้วก็ดินเพียงแค่หนึ่งส่วนนะคะ ซึ่งลักษณะเนี่ยจะไม่ปรากฏในดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเลยในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ โลกจึงได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แห่งพื้นน้ำ และมีสภาวะเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอีกด้วย จึงทำให้เราหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาศัยอยู่บนโลกได้นั่นเองใช่ไหมล่ะคะ ลำดับต่อมาก็คือดาวอังคารใช่ไหมคะ ดาวอังคารภาษาอังกฤษก็คือ Mars นะคะ ดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ สี่ นั่นเอง จากการสำรวจโดยยานไวกิ้ง หนึ่ง และ สอง ของสหรัฐอเมริกา พบว่าดาวอังคารมีลักษณะพื้นผิวสีแดง แล้วก็เต็มไปด้วยก้อนหิน มีหลุมลึกแล้วก็กว้างใหญ่มาก ไม่พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารเลย และดาวอังคารมีบริวาร สองดวงด้วยกันก็คือโฟบอสและดีมอส ซึ่งได้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยเอเซฟฮอลในปีคริสตศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ลำดับต่อมาเป็นลำดับที่ เท่าไหร่แล้วคะ ลำดับที่ห้าใช่ไหม อ่า ดาวดวงต่อมาก็คือ ดาวพฤหัสบดี ภาษาอังกฤษใช้คำว่า จูปิเตอร์ นะคะ ตรงลูกศรที่ครูชี้อยู่ใช่ไหม ลักษณะก็คือจะเห็นได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ได้ฉายาว่าเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุด และอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เท่าไหร่ ห้า ใช่ไหมคะ เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าโลก เพราะว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊สนั่นเองนะคะ แล้วก็จากการสำรวจของยาน Voyager หนึ่ง และ สอง ของสหรัฐอเมริกา พบว่าจะมีจุดสีแดงๆเนี่ย เป็นวงแล้วก็เป็นกลุ่มแก๊สร้อนขนาดใหญ่ หมุนวนด้วยความเร็วสูง หรือเราเรียกว่าพายุสุริยะอยู่บนดาวพฤหัสค่ะ แล้วก็ดาวพฤหัสจะมีบริวารเด่นๆอยู่ด้วยกันก็คือ หนึ่ง ไอ โอ สอง ยูโรปา สาม แกนีมีด แล้วก็ สี่ คาริโต นะคะ ชื่ออาจจะจำยากสักนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอให้เปิดเทอมก่อน แล้วก็เราค่อยมาทำความรู้จักกันในคาบ เรียน อีกทีหนึ่งนะคะ โดย ไอโอ ยูโรปา เกนิมีด และก็คาริโตที่ครูพูดไปเมื่อกี้ เราจะเรียกรวมๆว่าดาวบริวารกาลิเลียนนะคะ ซึ่งได้ถูกค้นพบโดยกาลิเลโอกาลิเลอี เราเคยได้ยินชื่อคนนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งถูกค้นพบเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ขออภัยค่ะ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ ลำดับต่อมา อ่า ลำดับต่อมาก็คือดาวเสาร์หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Saturn นะคะ อยู่ใกล้กับดาวพฤหัสบดีใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สองรองจากดาวพฤหัสบดีค่ะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ หก นั่นเอง จากการผ่านไปสำรวจของยาน Voyager หนึ่ง และ สอง เช่นเคย พบว่าดาวเสาร์มีวงแหวน เจ็ดชั้นใหญ่ๆด้วยกัน แล้วก็มีวงแหวนชั้นเล็กๆอยู่กันเป็นจำนวนมาก จึงเป็นลักษณะเด่นของดาวเสาร์นะคะ โดยที่วงแหวนนั้นก็คือเป็นอนุภาคน้ำแข็ง แล้วก็ก้อนหินที่ปกคลุมปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ด้วยความที่ดาวเสาร์มีวงแหวนที่เด่นชัด จึงทำให้ดาวเสาร์มีฉายาว่าเป็นดาวที่สวยที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลค่ะ อ่า สวยไหมคะ วงแหวนเด่นชัดใช่ไหม ลำดับต่อมา ดาวยูเรนัสนะคะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ สาม ถัดจากดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์นะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ เจ็ด ถูกค้นพบโดย วิลเลียมโฮเซสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ และจากการผ่านไปสำรวจของยาน Voyager เช่นเคยค่ะ พบว่า มีวงแหวนบางๆถึง สิบ ชั้น แต่ จะไม่ค่อยเห็นชัดเหมือนกับดาวเสาร์เพราะว่าบางมากนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่พื้นผิวของดาวยูเรนัสเนี่ยติดลบถึง สองร้อย องศาเซลเซียสด้วยกันนะคะ จึงทำให้ดาวยูเรนัสมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะเย็นจัดนะคะ บรรยากาศ เอ่อ ขอไปค่ะ ชั้นบรรยากาศของดาวยูเรนัสก็จะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม แล้วก็แก๊สมีเทนเป็นส่วนใหญ่นะคะ เมื่อเราฟังแล้วเจอบรรดาพวกแก๊สเหล่านี้เราก็ไปอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่รู้จะหายใจอย่างไรนะคะ และ เราเดินทางมาถึง ดาวลำดับสุดท้าย ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลก็คือดาวเนปจูนนั่นเอง ภาษาอังกฤษก็จะใช้ทับศัพท์เลยนะคะว่าเนปจูน ดาวเนปจูนเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ สี่ นะคะ ทำไมตั้งแต่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนจึงมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธ ดาวศุกร์ แล้วก็โลก ก็เพราะว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวเคราะห์ที่เกิดจากแก๊สนะคะ ถ้าเรียน เรียนเรื่องสถานะของสสารมาแล้ว จะจำได้ว่าแก๊สมีสถานะฟุ้งกระจายใช่หรือไม่ เมื่อฟุ้งกระจายก็จะทำให้อนุภาคของสสารขยายตัวนะคะ จึงเป็นสาเหตุว่าพวกดาว เคราะห์ที่เกิดจากดาวเคราะห์แก๊สเนี่ยมีขนาดใหญ่ นะคะอ่ะเรามาดูที่ดาวเนปจูนกันต่อค่ะ ดาวเนปจูน เมื่อกี้ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ใช่ไหมคะ และดาวเนปจูนอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ แปดนะคะ ไกลที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง และก็ โจฮัน ทีดาเล่เนี่ยซึ่งเป็นนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน ได้ใช้กล้องโทรทัศน์ตรวจพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า หลังจากนั้นได้ไม่นานก็ได้มีการค้นพบบริวารของดาว เนปจูนด้วย ได้เอ่อก็คือชื่อ ไททันแล้วก็นิมีดนะคะ หลังขออภัยค่ะ จากการสำรวจของยาน Voyager สอง ของสหรัฐอเมริกาเช่นเคยนะคะจะเห็นได้ว่ายานนี้มีบทบาทมากเลย พบว่าดาวเนปจูนมีวงแหวนสี่ชั้นด้วยกัน แต่เป็นวงแหวนที่มืดมาก ทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็น ได้อย่างชัดเจนนะคะ และที่พื้นผิวของดาว เนปจูนก็มีอุณหภูมิติดลบถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว โอ้โห มีอุณหภูมิติดลบขนาดนี้เราคงไปอยู่ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะ ฉะนั้นดาวที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดก็คือ โลกนั่นเองนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงในระบบสุริยะจักรวาล ในส่วนของบรรดาบริ ดาวบริวารต่างๆ หรือว่าบรรดาเทหวัตถุต่างๆบนท้องฟ้าที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนั้น เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเรียนกันในห้อง ในตอนที่ถึงหน่วยของระบบสุริยะจักรวาลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เช่นเคย ครูมีใบงานเกี่ยวกับเรื่องระบบสุริยะจักรวาลมาให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ ก็คือให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลจากในคลิปวิดีโอนี้แหละค่ะ ที่ครูให้ไป แล้วก็วาดภาพประกอบระบายสีด้วยนะคะ ย้ำว่าวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม หลังจากนั้นตอบคำถามให้ด้วยนะคะ ซึ่งคำถามจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ แล้วก็ในตัวใบงานเนี่ย เดี๋ยวครูจะแนบไฟล์ลงไปในไลน์ของห้องของแต่ละชั้นนะคะ ถ้านักเรียนท่านใดสะดวกก็สามารถที่จะปริ้นใบงานออกมาทำได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกสามารถที่จะลอกตัวใบงานเนี่ย แล้วก็ทำลงไปในสมุดนะคะ สมุดที่เรียนซื้อมาใหม่ได้เลย ดึงมาสักเล่มหนึ่งแล้วเขียนว่าวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็นักเรียนก็ทำลงไปในสมุดได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สงสัยเกี่ยวกับการทำใบงานก็คือสามารถที่จะโทรหาครูเพื่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ ห้า สาม เจ็ด แปด นะคะ ย้ำนะคะว่าเบอร์ครูเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ ห้า สาม เจ็ด แปด นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลกันไปพอสมควรนะคะ หลังจากนี้ฝากให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือทบทวน เพิ่มเติม แล้วก็ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเอง เพิ่มเติมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สมัยศึกษาขอบคุณค่ะ